โบราณว่าบุญนี่บ่มันของปั่นแจกมันบ่แหกพาได้คือไม่พากลางว่าซั่น คือกับเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องของเจ้าผู้บ่กินเด้อ โบราณเพิ่นบอก ทางสำเร็จของบุญก็ว่าทานนามัย บุญสำเร็จการเจริญภาวนาบุญสำเร็จการให้ทานศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนาไมบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ประกอบไปด้วยองค์สามนะ จะต้องพร้อมด้วยองค์ประการสามนะ เหมือนอย่างมรรคอันเป็นทางเดินก็มีองค์แปดนะเป็นที่กำกับอันเป็นแดนอริยมรรคเป็นทางเดินของพระอริยะเข้าสู่นิพพาน บุญจะสำเร็จผลเต็มผลได้ ก็เพราะอาศัยองค์ประกอบสาม ทานนามัยก็ประกอบไปด้วยองค์ประกอบสาม ก็ ศีลละไมก็ประกอบไปด้วยองค์สาม ภาวนามัยก็ประกอบไปด้วยองค์สามนะ องค์สามคืออะไรต้องถามอาจารย์มหาแล้วล่ะเว้ย
นิมนต์หลวงพ่อแล้ว
อ้าว ทานนามัยประกอบไปด้วยองค์สามองค์สามคืออะไร ก็คือกายวาจาและใจเรานั่นเอง